ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถเข้าใหม่มาให้ดูกันกับพี่เจ้า Isuzu Mu-x 1.9 Ultimate ขับ 2 ปี 2021 ไมล์ 70,000 กิโล รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะคะเป็นรถเข้าใหม่ที่เพชรยนต์เพิ่งเข้าเลย คันนี้รถสวยๆเดิมๆโรงงานเลยนะพี่นะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%นี่คือสภาพรถแรกเข้านะคะ คันนี้นะนี่เลยสภาพสวยงามกิ๊บๆเลยตัวเบาะเป็นเบาะ ปรับไฟฟ้านะคะเบาะหนังสีส้มชามัวสภาพสวยงามนะพี่พวงมาลัย multifunction นะคะ ไมล์ 78,000หน้าจอ แอร์ ออโต้เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 1.9 ค่ะพี่คันนี้ประหยัดกว่ารถมือหนึ่งไปถึง 400,000 บาท คันนี้ตั้งขายที่ 139,000 บาทนะคะ ใครสนใจรุ่นนี้ติดตามชมคลิปนี้เลย เอมมี่พาดูรอบคันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC น้องเอมมี่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กันกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ สำนักงานใหญ่ค่ะนะคะเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานคร เหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่นะคะก็ต้องเจอรถสวยๆนะคะวันนี้เอมมี่อัปเดตรถเข้าใหม่ 1 คันที่เพชรยนต์ คันนี้เลยค่ะนะคะเป็นเจ้า Isuzu Mu-x 1.9 Ultimate ขับ 2 นะคะรถปี 2021 รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์ไมล์ 78,000 กิโลค่ะ นะคะเพิ่งมาถึงที่เพชรยนต์เลยนะคะเอมมี่ก็รีบรีวิวให้กับ FC ท่านได้ดูกันก่อนเผื่อใครท่านใดนะคะกำลังเล็งหาตามหานะคะรถรุ่นนี้สไตล์นี้อยู่นะคะให้เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะของเรารถคัดคุณภาพแน่นอน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไมล์เข้ามาขายค่ะพี่ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะจ๊ะพี่จ๋าผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 10,000 ปลายๆต่อเดือนนะคะฟรีดาวน์นะคะผ่อนหมื่นปลายๆดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกๆ เริ่มต้นเพียง 2.79% ค่ะพี่เผื่อใครท่านใดตามหาอยู่นะกดด้านล่างใต้คลิปนะคะมีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์นะจ๊ะพี่จ๋าแอดมาโทรมาทักมาได้เลยนะเอมมี่ยินดีรับใช้นะคะยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถฟรีทุกท่านเลยนะจ๊ะ คันนี้เนี่ยรถปี 2021 รถเดิมๆ โรงงาน 100% แน่นอนนะคะตัวรถสีขาวมุก ลูกค้าสามารถขอเลขตัวรถ เลขตัวถังตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service มีให้ตรวจสอบครบถ้วนนะคะ 1.9 Ultimate คันนี้ก็เป็นท็อป 1.9 แล้วนะคะ ออปชันด้านนอกด้านในไม่ขี้ริ้วขี้เหร่แน่นอน ให้มาจัดเต็มแล้วสำหรับรุ่นนี้ Minor Change นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะพี่จ๋าคันนี้นะไฟคู่หน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะพร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะ ไฟด้านหน้าเป็น Full LED เรียบร้อยแล้วนะคะพี่สวยงามเลยนะ กระจังหน้าโครเมียม ชุดกันชนหน้านะคะบอกเลยว่าโฉมนี้ค่อนข้างหล่อมากๆ ดุดันมากๆเลยค่ะพี่ คันนี้ด้านหน้ามีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 ตำแหน่ง พร้อมไฟตัดหมอกเดิมๆโรงงานรอบคันนะพี่นะ สภาพสวยๆเลยนะคะป้ายทะเบียนเดี๋ยวเราโอนเข้ากรุงเทพให้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ยังไม่ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปนะเดี๋ยวเราโอนเข้าป้ายทะเบียนกรุงเทพให้ นะได้เป็นเซ็นเซอร์4ตำแหน่ง สวยงามเลยนะเหลี่ยมสันฝากระโปรงพี่ดูค่ะพี่เหลี่ยมสันไม่มีรอยลักยิ้มเลยคันนี้ไม่เคยถอดทำสีไม่เคยชนหนักมานะคะไม่เคยจมน้ำแน่นอนค่ะพี่ไมล์ 78,000 กิโลเท่านั้นรถมือเดียวเลยสภาพสวยงามน้องๆป้ายแดงค่ะพี่ ให้ดูตัวล้อค่ะคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ20นะคะสภาพสวยงามนะเป็นยาง Bridgestone ติดมากับตัวรถเดี๋ยวเอมมี่เปลี่ยนยางให้นะจ๊ะพี่นะพี่ดูสภาพแม็กค่ะแม็กคือสภาพสวยงามเลยนะไม่มีรอยแตกรอยปีนฟุตบาท สภาพกริบๆเลยบันไดขึ้นข้างพี่ดูนะคะสภาพสวยๆพร้อมใช้อย่างนี้เลยนี่คือสภาพแรกเข้านะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่ที่เพชรยนต์ ยังไม่ได้ล้างเลยค่ะพี่ยังไม่ทำการปรับสภาพทำสปาเลยเอมมี่ก็เอามาให้ดูกันก่อน กระจกมองข้างนะคะมีไฟเลี้ยวนะ นี่เลยตรงรุ่น ฟรีดาวได้ค่ะคันนี้ ติดกันศาสตร์ตรงรุ่น4บานเลยนะคะกันศาสตร์ตรงรุ่น4บานพร้อมกับตัวติดฟิล์ม ฟิล์มเนี่ยประมาณ60รอบคันนะ มืดมืดทึบๆเลย Pirate ใครชอบแบบส่วนตัว นะคะ ดามเปิดประตูมีโครเมียมกันรอยนะจ๊ะ มาดูด้านในกันค่ะพี่ ด้านในนะคะสวยงามมากๆนะคะเป็นคุมโทนดำสลับกับสีส้มชามัวนะคะตัวเบาะให้ดูเบาะกันก่อนคันนี้นะคะเป็นตัวเบาะหนังนะคะของ Coolmax นะคะ นะเบาะหนังของตัว Coolmax นะคะพี่เบาะหนังเป็นสีส้มชามัวเบาะหนังผิวสัมผัสค่อนข้างนุ่มมากๆดีมากๆเลยคันนี้นะคะตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับ เบาะหนังสภาพดีเลยนะเบาะหนัง Coolmax นะคะไม่อุ้มความร้อนนะคะเบาะจะนะคะระบายอุณหภูมิความเย็นออกมาจากเบาะ ข้อดีของเบาะหนัง Coolmax นะคะพี่ต่อให้สภาพอากาศร้อนจอดตากแดดแค่ไหนนะคะขึ้นรถมาเนี่ยตัวเบาะไม่ร้อนเลยเพราะว่าเป็นเบาะหนังของรุ่นนี้ยี่ห้อ Coolmax เดิมๆออกศูนย์เลยค่ะพี่ พวงมาลัยนะคะ multifunction จัดเต็มนะคะมาพร้อมกับตัว Cruise Control เรียบร้อยแล้วกับตัว Paddle Shift นะคะ 1.9 ให้มาครบแล้วสำหรับรุ่น Mu-X นะคะ สภาพสวยๆเลยคันนี้นะพี่นะน้องๆป้ายแดงพี่ให้ดูตัวโครงสร้างค่ะนะคะพี่เห็นไหมฮะน็อตขอบประตูนะน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะรอย mark รอยแต้มสีโรงงานยังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะรถ body เดิมๆแท้ๆโรงงาน 100% แน่นอนคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะหนังผิวสัมผัสค่อนข้างดีวัสดุใช้งานค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะจ๊ะไปเดี๋ยวเอมี่นะคะพาดูสตาร์ทเลขไมล์กัน หน้าปัดเรือนไมล์นะคะแสดงผลดิจิตอลค่ะนะคะนี่เลย เห็นไหมฮะสภาพสวยๆงามๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ นี่คือสภาพรถแรกเข้านะ ให้ดูเลขไมล์ค่ะพี่จ๋านะไมล์ใช้งานเพียง 78,000 กิโลนะคะ 78,256 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์แน่นอนตรวจสอบได้ หน้าจอ touch screen ทางโรงงานนะคะสัมผัส นะหน้าจอขนาดใหญ่เลยมี navigator ระบบนำทางแม่นยำ ตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลนะคะเป็นแอร์แยก 2 ตำแหน่งเรียบร้อยนะคะพี่ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ นะคะตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ auto brake hold ครบถ้วนหมดแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ blind spot monitor อะไรพวกนี้นะให้มาครบแล้วคือออปชั่นคันนี้ให้มาจัดเต็มแล้วค่ะพี่ได้ไปคือคุ้มค่าแล้วนะคันนี้นะคะเป็นกุญแจ smart keyless ได้เป็นกุญแจ 2 ดอกนะคะได้กุญแจไปทั้งหมดถึง 2 ดอกด้วยกัน กระจกตัดแสงนะคะกระจกตัดแสงพร้อมกับตัวกล้องนะคะเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้เรียบร้อย ไฟส่องหน้านะคะพี่ดู นี่เลย เห็นไหมฮะกระจกส่อง มีไฟด้วย สวยงามนะพี่นะคันนี้นะราคา 1,390,000 บาทนะคะราคา 1,390,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดไปกว่าป้ายแดงถึง 300,000 400,000 400,000นะคะประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึง 400,000 บาทเลยลูกค้าได้รถสวยไมล์ 70,000 กิโลคันนี้ไปใช้งานนะคะตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะจ๊ะพี่ พี่ดู ด้านหลัง เบาะหนังสีส้มชามัวโหสภาพสวยมาก นี่เลยด้านหลังนะคะมีปลั๊กไฟบ้านนะคะ220 โวลต์นะคะพร้อมกับที่เสียบ USB อีก 2 ตำแหน่ง รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาขายแน่นอนคันนี้ตัวรถปี 2021 ฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% เท่านั้น ไฟท้ายนะคะ LED 3 เส้นสวยงามอย่างนี้เลยค่ะพี่ โอ้โหบอกเลยว่ารุ่นนี้ตลาดแตกมากนะ ด้วยดีไซน์ด้วยออปชันให้มาคือจัดเต็มแล้วด้านหลังมีตัวเซ็นเซอร์อีก 4 ตำแหน่ง สีขาวมุกค่ะพี่ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ครีบฉลาม หลังคาพี่ดูสีหลังคาค่ะพี่ไม่มีการสึกหรอเลยสีสวยนะคะตัวรถสวยงามเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่คือสวยแล้วก็ไฉไลกว่าเดิมแน่นอน ประตูด้านท้ายนะคะเป็นประตูเปิดไฟฟ้านะพี่นะนี่เลย ดูตัวโครงสร้างค่ะนะคะน็อตพี่ดูน็อตเลยนะน็อตฝากระโปรงท้ายนะคะน็อตไม่มีขยับ สภาพสวยงามนะคะไม่เคยถอดทำสีมา 100% แน่นอน นะคะเม็ดอาร์ค ของตัวรถ ด้านหน้าด้านหลังคือเดิมแท้แน่นอน นะคะพี่ดูตัวเม็ดอาร์คค่ะพี่ ดูตัวน็อตฝากระโปรง น็อตยึด นะคะโช้คเปิดฝาท้ายสภาพสวยงามกิ๊บๆเลยคันนี้ไฟท้ายเดิมแท้โรงงานไม่เคยมีการจิ้มตูดมาแน่นอนนะคะพี่ดูน็อตยึดไฟท้ายสภาพคือกิ๊บๆเลยคันนี้ นะคะ ท่านใดนะคะต้องการมาชมรถตัวจริงนะจ๊ะมาลองขับนะมาหาเอมมี่ได้เลยนะคะที่เพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะมินบุรีกรุงเทพมหานครนะเปิดทำการทุกวันเลยนะจ๊ะพี่ไม่มีวันหยุดค่ะมาหาเอมมี่ได้ด้านล่างใต้คลิปมี ID ไลน์อยู่นะลิงก์ไลน์กับเบอร์โทรนะจ๊ะพี่ทักมาโทรมาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋ามาหาเอมมี่มาหาน้องเอมมี่ที่เพชรยนต์นะคะมาเจอกันมาพูดคุยกันได้เลยค่ะพี่ดูค่ะพี่ตัวรถสภาพคือสวยงามมากๆนะคะ เห็นไหมคะนะคะไปเดี๋ยวเอมมี่พาดูห้องเครื่องกันค่ะพี่เครื่องยนต์จะสวยงามขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเอมี่พาซิลท่านนะคะมาหน้าห้องเครื่องกันแล้วค่ะพี่คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีเครื่องยนต์ดีเซล 150 แรงม้านะคะพี่ดูเสียงสายพานนิ่งๆกิ๊บๆเลยนะคะรอยมาร์กรอยแต้มสียังคงสภาพเดิมนะไม่มีการผ่าเครื่องแกะเครื่องแน่นอนเครื่องเดิมๆโรงงานเลขตัวเครื่องตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอน 100% นะคะเครื่องยนต์ DDTI นะคะ 1.9 Blue Power นะสวยงามเลยพี่ดู นะคะน็อตยึดฝากระโปรงนะคะไม่มีการแกะการผ่าการถอดไม่เคยถอดทำสีแน่นอนนะคะน็อตฝากระโปรงพี่ดู นะ แก้มขวานะคะรอยน็อตรอยเม็ดอาร์คยังคงสภาพเดิมจากศูนย์เลยพี่ดูค่ะพี่สภาพสวยๆกิ๊บๆเลยนะตัวคานหน้านะน็อตยึดไฟหน้าค่ะพี่ไฟหน้าไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมานะคะพี่ดูค่ะตัวสภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะรถเดิมๆโรงงานบอดี้เดิมๆแท้ๆ 100% แน่นอนนะพี่ดูน็อต เม็ดอาร์คแต่ละจุด พวกนี้นะคะพี่ เห็นไหมฮะน็อตสภาพสวยเลยนะพี่ดูตัวแผ่น นะคะแผ่นเพจ กิ๊บๆเลยคันนี้ รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะรถเพิ่งเข้ามาถึงที่เพชรยนต์นะคะเอมี่ก็รีบรีวิวให้ดูกันก่อนนะคะเผื่อใครท่านใดตามหารุ่นนี้นะ ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงาน 100% แน่นอนนะคะพวกรอยน็อตรอยเม็ดอาร์คยังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะรถสวยๆอย่างนี้รอเจ้าของอยู่นะจ๊ะพี่จ๋ามาลองชมมาลองขับได้เลยนะรถเจ้า Isuzu Mu-X 1.9 Ultimate ขับ 2 รอเจ้าของอยู่ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วสนใจรถ Isuzu Mu-x นะคะ 1.9 Ultimate ขับ 2 นะคะตัวรถปี 2021 ไมล์ 78,000 กิโล รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์คันนี้นะคะราคาตั้งขายที่เพชรยนต์ 139,000 บาทนะคะ139,000 บาท ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะจ๊ะพี่จ๋าดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79%ผ่อนสบาย ๆ เลยนะ ใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะพี่ 0967252736 ค่ะ ด้านล่างใต้คลิปมีทั้งเบอร์โทรกับลิงก์ ID Line ใครสนใจเข้ามาชมรถมาลองรถเนี่ยทักมาโทรมาได้เลยจ้ะพี่จ๋าด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ไลน์อยู่ add ไลน์มาได้เลยนะ เดี๋ยวเอมมี่ส่งตัว location ร้านให้นะคะร้านตั้งอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะพาดูรถอะไรต่อติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ